เนี่ยตอนนี้ตั้ง
ก็พี่ๆในสนามช่วยนะครับ ช่วย run นะครับ2กล่องครึ่งหมดไปแล้ว <laughs> เหลืออีก2นัด
พร้อมแล้ว
นะครับ
ยิง
เดี๋ยวนะ
เอา พร้อมแล้ว ยิง
เป็นไงครับพี่ recoil นิ่มนวลไหมพี่ recoil เป็นไงบ้างนิ่มนวลบอกพี่ๆทหารยังชอบนะครับ
เนี่ย
เราจัดท่ายิง
Are you ready? Stand by. Up. ไหลลื่นครับผม ไหลลื่น ก็วันนี้กับพบกับไต้ฝุ่น quake นะครับ ที่เป็นเหมือน Benelli M4 นะครับ ก็ ทดสอบนะครับผมเคี้ยวทุกลูก นะครับเคี้ยวทุกลูกนะครับเคี้ยวทุกลูก ตั้งแต่ลูก 70 ลูก100เคี้ยวหมดนะครับผม ตอนนี้กำลัง run ปืนด้วยลูก Bullet Master นะครับผมซึ่ง drum EQ อยู่ที่3/3/8นะครับ drum EQ ปืนหลังจากยิงไปก็ค่อนข้างสกปรกนิดนึง แต่ก็ ยังยิงได้นะครับ ยิงหมดไปแล้วกล่องนึงนะครับ ยิงหมดไปแล้วครับกล่องนึง กองกระลืม เจอเมื่อกี้มีลีโอฐานสูงไป2ลูกนะครับ Winchester Super X นะครับ ลูกโดด1แล้วก็ลูก91นะครับผม ก็ทุกอย่างใช้ได้ปกตินะครับ
ที่หมูส่งไปเห็นไหม
ก็จบไปแล้วนะครับผมกับลูก การ run ปืนนะครับผมจบไปแล้ว ก็เดี๋ยวส่งให้คืนให้ครับ2กล่องกว่าๆครับเพราะเอาลูกมาเองหน่อยนึง
อันนี้พี่ไม่เอากล่องใช่ไหม
ครับผม
โอเคครับพี่ไม่เอาเล็ก
ครับสวัสดีครับ <coughs> ก็หลังจากที่ไปลองทดสอบมานะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับผมสำหรับไต้ฝุ่น quake ตัวนี้ ก็เคี้ยวทุกลูกนะครับผมแม้แต่ลูกแรงที่ยิงไปก็มี เลียวนะครับฐานสูง นะครับมี <coughs> Winchester Super X นะครับ แล้วก็มี Winchester Super X ลูกโดดเหมือนกันนะครับ ก็ฉลุยนะครับ ก็ คอมตัวเดิมนะครับ มันเป็นเบอร์3เนาะคือมันยิงได้แหละ ลูกโดดอ่ะ <coughs> มันยิงได้ แต่คืออย่าบ่อยเยอะก็ผมยิงแค่นัดเดียวลูกโดดเนาะ คือเล็งตรงไหนก็เกือบเข้าตรงนั้นเหมือนกันนะครับผมออกขวานิดเดียวนะครับผมสำหรับปืนกันบ้านก็ไม่จำเป็นต้องแม่นเพราะเราไม่ได้ไปปั้นเอ็กกับใครนะครับ สรุปนะครับวันนี้ยิงไปทั้งหมด 65 ลูกนะครับผมเคี้ยวทุกลูกเคี้ยวทุกเม็ด ปืนสะอาดค่อนข้างสะอาดนะครับค่อนข้างสะอาดแต่ก็เป็นเรื่องปกติที่ว่า เป็นแก๊ส operate ที่ว่า มันค่อนข้างจะ นี่นิดนึงแต่ก็มันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ก็สะอาดกว่าพวกนั้นเยอะนะครับส่วน ข้อแนะนำนะครับหลังจากยิงเยอะๆก็ถอดไอ้ก้านกระทุ้ง2อันในข้างในเนี่ยมาล้างนะครับแต่ผมบอกไปเลยว่า <laughs> คือ เขาใส่น้ำยากันคายไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็ เตรียมเอาค้อนค่อยๆเอาค้อนเคาะเบาๆนะครับป๊อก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 ตามคู่มือเลยหมุนออกหมุนซ้ายออกขวาเข้าซ้ายออกเหมือนกัน นะครับแล้วก็ยิงดึงสวนออกมาเลย นะครับได้ ส่วนเรื่องระบบปฏิบัติการทุกอย่างผมว่าโอเคหมดเลยนะ ปลอดภัยนะปลอดภัย safety flag พร้อมนะครับไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แม่นมากนุ่มมาก คือเด็กๆในสนามพี่ๆในสนามก็บอกว่าโอเคนุ่มนุ่มมากนะครับ คือความนุ่ม เหมือน Benelli M4 ทุกอย่างนะครับแต่ คือมันลูกเลื่อนมันช้านิดนึงนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับลูกเลื่อนมันช้าหน่อยนึงแต่ก็เร็ว เร็ว นะครับตามนิ้วเหมือนกัน แต่ก็ ในราคา 40,000 กลางๆนะครับราคา 40,000 กลางๆผมได้แค่นี้ผมโอเคแล้วพอใจแล้ว นะครับ แล้วก็ <coughs> ผมคิดว่าก็ผมไม่รู้ว่าผมจะไปใส่ สายสะพายแบบไหนมันมีหูแม็กพูอะไรหรือเปล่าไม่รู้โอ้โหไปถามเวเลอร์ก็ 3,000 กว่าบาทนะครับเฉพาะหูก็ 1,400 แล้ว แม็กพูแท้นะครับ ก็เลย ปืนเฝ้าบ้านเนาะก็เอาไว้ก่อนแล้วเราก็เป็น option ที่หลังแล้วกันดีว่าจะไปติด dot ด้วยไปลอง dot ดูละ โอ้โห พอได้ยินราคาแค่นั้นแหละครับ 35,000 Holosun มี Holosun กับ EOTech โอ้ไม่ไหวก็ไม่ไหวเพราะฉะนั้นก็เลย <coughs> เอาแค่นี้ก่อนละกันปืนกันบ้านของเราปูนกันบ้านอย่างเรามันก็ประมาณนี้นะครับ บอกเลยซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเคี้ยวทุกลูก ลูก100ลูก70เคี้ยวหมด นะครับเคี้ยวหมด65ลูกอ่ะ ก็คือ มีวันนั้นก็มีทางร้านเขาแถมไปให้ก็เป็นลูก70ลูก70ลูก100คะกันมาก็ประมาณ10กว่าลูกนะครับที่เขาแถมมาให้เพื่อมาลองกับสปริงตัวนี้ <coughs> นะครับข้อแนะนำนะครับรับมาใหม่ๆผมแนะนำให้ค้างโบไว้เลยนะผมแนะนำให้ค้างโบไว้ก่อนสัก 4-5 วันเพื่อให้ buffer สปริง buffer ข้างหลังเนี่ยมันคลายตัวไอ้ มันยืดหยุ่นได้นะครับผม แล้วอย่าลืมนะครับ ซื้อน้ำมันมาชโลมลูกเลื่อนด้วยนะครับวันแรกที่ผมยิงแล้วมันติด ก็เราลืมชโลมน้ำมันที่บริเวณลูกเลื่อนข้างใน นะครับผมกับโบหมุนตรงนี้แล้วมันจะมีช่วงการกระทุ้งของมันเราไม่ได้ชโลม นะครับมันเลยติด แต่พอใส่เรียบร้อยก็ ยิงผ่านทุกอย่าง นะครับลูก2เสร็จ ลูก2ดำ EQ 2กว่าๆก็ผ่านนะครับลูกแรงหนึ่งอะนะก็ผ่าน เซเลอร์เป็นหลอด <coughs> ผ่าน นะครับ70ยังผ่านเลย นะครับเหลือลูกเป้าบินยังไม่ได้ลองนะครับแต่ว่าผมปืน การบ้านเราจะเอายิงเป้าบินทำไมถามหน่อยมันต้องลูก9ดิ นะครับ รีวิวหลังจากที่ยิงพวก ลีโอ พวกวินเชสเตอร์โอ้โห แทบไม่ต่างกับ Bullet Master เลยครับ แทบไม่ต่างกันเลยความนิ่มนวลนะครับผม ระดับ <coughs> เดี๋ยวพอผมยิงเองอ่ะกล่องครึ่งนะครับยิงกล่องครึ่งก็ ขออนุญาตแค่นี้เองนะครับเป็นแค่นี้เองนะ ถือไม่ถีบนะครับแต่ไปเทียบกับเลม870ตัวไม้ กล่องเดียวแค่นั้นนะครับห่อเลือดเลยห่อเลือดเลยไหลไม่เป็นอย่างนี้แล้วตอนนี้ไม่ชิวอย่างนี้หรอกนะครับสำหรับนี่ก็ที่เหลือก็ให้นายสนามเขาแบบ คือมันดังไงตอนนั้นคือไปแล้วมันดังมาก คือปั๊ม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 ก็ซัดเลยปั๊ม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 ก็คือเราไม่ได้ถ่ายแล้วเราก็เกรงใจนั่นแหละเจ้าหน้าที่ในสนามเขาเราก็ไม่ได้ถ่าย พอมาหลังๆก็เห็นน้องเขามอง คือมันดังอ่ะ แล้วน้องเขากำลังซ้อมไอ้ยิงเป้าอยู่เขาไม่มีสมาธิ <laughs> คือมันดังเขาก็เลยมายืนดูเราว่าเราเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างผมยิงไว้ได้กล่องครึ่งละ ผมก็เลย เรียกให้เขามาลองกัน เป็นที่น่าพอใจนะครับผมทั้งนายสนามทั้งนายสิบเขาพอใจกันมากสำหรับตัวนี้ในราคานี้นะครับผม ก็เขาบอกร้านไหนครับพี่เขาถามอย่างนี้เลย ร้านไหนก็เดี๋ยวไปนะครับขอบคุณก็ สนามยิงปืนลานเดชะนะครับผมที่ให้ เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับผมก็ เป็นกันเองนะครับแต่ ไม่ลืมเรื่องความปลอดภัยนะครับในสนามเป็นกันเองแต่ไม่ลืมเรื่องความปลอดภัย นะครับผม ขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงครับคอแห้ง Safety first นะครับในสนามก็ เดี๋ยวรอบหน้าก็จะให้คุณแม่บ้านไปด้วยนะครับผมว่าแม่บ้านเอาอยู่ คุณแม่บ้านเอาอยู่แน่นอนก็บอกนี่ นะครับด้วยความที่ว่ามันไม่เตะมาก คือจับปุ๊บเห็น Ghost Ring เลย มันเร็วมันแรงเร็วมากนะครับปุ๊บจับปุ๊บ คือลอยเหมือนกีฬากัน นะครับผม ซึ่ง มันอเนกประสงค์นะครับ แต่ก็ อยากจะติตรงไต้ฝุ่นนิดนึงที่ว่าเขา ไม่แถมสายสะพายมาให้นะครับ ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะใช้ระบบ อะไรก็ได้ MS1 หรือว่าอะไรสักอย่างผมว่า MS1 เหรอ ก็ดูกันไปนะครับ ดูกันไปก่อนว่ายังไง ก็เป็นที่น่าพอใจสำหรับหลายๆ อย่างในกระบอกนี้ก็เสียดายอย่างเดียว ก็ในราคานี้ได้แค่นี้ก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว นะครับ โอเค สวัสดีครับ